โออิชิผู้นำตลาดชาเขียวพร้อมดื่ม แจกเยอะจัดหนักกับแคมเปญโปรโมชั่นสุดยิ่งใหญ่แห่งปี รหัสโออิชิซิ่งทั่วไทย แจกรถ หกร้อย คัน ที่ส่งคาราวานกองทัพรถบุกจังหวัดพิษณุโลก พร้อมเชิญชวนพี่น้องชาวพิษณุโลกให้ส่งรหัสใต้ฝาโออิชิ มาเป็นเจ้าของกองทัพรถโตโยต้ายาริสและยามาฮ่าฟีโน่หัวฉีด ที่ยังรออยู่อีก สามร้อยแปดสิบห้า คัน แม่ทัพโออิชิสุดหล่อหมากปริญสุภารัตน์ขอยกคาราวานสุดอลังการ ร่วมทำกิจกรรมกับชาวพิษณุโลกอย่างใกล้ชิดตลอดทั้งวัน งานนี้แม่ทัพของเราใช้ความหล่อบวกกับมาดแม่ทัพสุดเท่ในการกระชากใจแฟนๆ มาแล้วทั่วประเทศจนส่งรหัสเข้ากันมาอย่างล้นหลาม มาสร้างความฮือฮาและเรียกเสียงกรี๊ดไปทั่วจังหวัดพิษณุโลก มาร่วมลุ้นเป็นเจ้าของรถกันง่ายๆ เพียงดื่มโออิชิแล้วส่งรหัสมาลุ้นกองทัพรถอีกกว่า สามร้อยแปดสิบห้า คัน แจกเยอะแจกจริงขนาดนี้พลาดไม่ได้แล้ว รีบส่งด่วนจับรางวัลครั้งต่อไป แปด พฤษภาคมนี้
ครับผมมาร่วมลุ้นกันอีกทีนะครับ ในวันที่ แปด พฤษภาคมนะครับจะจับรางวัลครั้งต่อไป ตอนนี้ของรางวัลเหลือเยอะมาก สามร้อยแปดสิบห้า คัน ยังไงก็ส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามากันเยอะๆนะครับผม
ร่วมรุ้นกองทัพรถยิ่งใหญ่จากโออิชิกว่า สามร้อยแปดสิบห้า คันง่ายๆ เพียงส่งรหัสใต้ฝาหรือในกล่องโออิชิ ฟรีทั้ง สาม ช่องทาง หนึ่ง ส่งรหัสผ่าน โออิชิ Mobile Application สะดวกกว่า ส่งได้ครั้งละ สิบ รหัส สอง ทางดอกจัน สี่เก้าสี่ ตามด้วยรหัสโออิชิและเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออก และ สาม ทางเว็บไซต์ โออิชิ Drink ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ เพื่อลุ้นกองทัพรถที่รอแจกอีกเพียบ โออิชิ แจกเยอะจัดหนัก